ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า พร้อมกับรองเท้าวิ่งคู่ใหม่จากค่าย HOKA นั่นก็คือ HOKA MachX 6 เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพกันนะครับ ว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงสนามกีฬากลางจังหวัดพังงาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ร่มแวะคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้างหน้านี้เองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแวะพักกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีร่มไม้นะครับ ที่พอที่จะให้เรารู้สึกร่มรื่นพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดพังงาในช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับ ผมเพิ่งวิ่งมาจากที่บ้านจนมาถึงที่นี่เนี่ยระยะทางไม่ถึง 2 กิโลเมตรนะครับ แต่ปรากฏว่าแบบเหงื่อชุ่มเต็มหลังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้เอารองเท้าวิ่งคู่ใหม่จากค่าย HOKA นั่นก็คือ HOKA MachX 6 มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการแกะกล่องแล้วก็ first run รองเท้าวิ่งคู่นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่จังหวัดสุราษร์ธานีนะครับ ซึ่งยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนะครับ แต่ผมบอกเพื่อนๆไปนิดนึงก็คือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ผมชื่นชอบมากกว่า HOKA MachX ที่ผมเคยรีวิวไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆทราบคำตอบแน่นอนนะครับว่าทำไมถึงผมจึงชอบ HOKA MachX 6 มากกว่า HOKA MachX นะครับแต่ก่อนที่จะรู้คำตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักรองเท้าวิ่งคู่นี้ให้มากขึ้นกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับ ไปชมสเปคและเทคโนโลยีของรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ HOKA Mach6 มีน้ำหนักเพียง 232 กรัม เมื่อเปรียบเทียบกับไซส์ 10 US มาพร้อมกับ drop 5 โดยมีความสูงของส้นเท้า 37 มิลลิเมตร และความสูงของหน้าเท้า 32 มิลลิเมตร Upper เป็น Crew Jacquard Mesh ที่มีความบางเบาระบายอากาศได้ดี ประกบ 2 ชั้นด้วยกันเพิ่มความทนทานมากขึ้น รองเท้าวิ่งคู่นี้บุนวมหนาอยู่ในระดับปานกลางให้ความนุ่มสบาย ส่วน heel counter มีโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทาน ลิ้นรองเท้ามีลักษณะบาง และเชือกรองเท้าเป็นเชือกเส้นแบน มีความยาวพอประมาณ และให้ความยืดหยุ่นที่ดี Midsole เป็นวัสดุ EVA ที่ผ่านกระบวนการ SuperCritical ทำให้มีน้ำหนักเบา ให้ความรู้สึกที่นุ่มฟู มีความยืดหยุ่น และตอบสนองได้ดี พอลองใช้นิ้วมือกดจะสัมผัสถึงความนุ่มแน่นกำลังดี มีการยุบตัวและคืนตัวได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงพื้นรองเท้าทรงโค้ง ช่วยให้การเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเป็นไปได้อย่างราบรื่น และปิดท้ายด้วยพื้นเอาโซที่ประกบด้วยยาง 2 ตำแหน่งด้วยกัน มีความยืดหยุ่นทนทาน ยึดเกาะได้ดีทุกสภาพพื้นผิว เรื่องของสเปคและเทคโนโลยีจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วยในเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมประทับใจตั้งแต่แกะกล่องออกมาเลยก็คือในส่วนของ Upper นะครับ Upper ที่เป็น Crew Jacquard Mesh ทั้งชั้นนอกและก็ชั้นในนะครับ ประกบกันแล้วเนี่ยมันเกิดลวดลายที่มีจังหวะจากโคนดูแล้วมีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของคู่สีเนี่ยรู้สึกว่าครั้งนี้จับคู่สีได้ค่อนข้างน่าสนใจ มีทั้งสีน้ำเงินนะในส่วนของ Upper แล้วก็สีฟ้าไล่โทนมาเป็นสีเขียวมิ้นท์ในส่วนของ midsole แล้วก็ในส่วนของ outsole เนี่ยมีสีออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ก็จะเป็นไปตามหลักของคู่สีตรงข้ามนะครับ ซึ่งเขาวางจังหวะคู่สีได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ผมอาจจะติดอยู่นิดนึงก็คือในส่วนของตรงโลโก้นะครับที่อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งจริงๆผมมองว่าน่าจะใช้เป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับตรงโลโก้คำว่า HOKA เนี่ยให้มีความโดดเด่นไปเลยนะครับ ส่วนงานประกอบงานกาวงานเย็บต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้เนี้ยบค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ ถ้าจะให้คะแนนนะครับเต็ม 10 ก็น่าจะหักในส่วนของตรงโลโก้ที่อาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ก็เต็ม 10 ผมให้ 9 คะแนนแล้วกันนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ถือว่าการดีไซน์การออกแบบของ HOKA Mach 6 เนี่ยก็ พัฒนาไปจากเดิมเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าทีมงานออกแบบของทีม HOKA เองเนี่ยก็ใส่ใจในเรื่องของการออกแบบมากขึ้นนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับ HOKA รุ่นก่อนๆหน้านั้นนะครับ ซึ่งเขาไม่ค่อยใส่ลวดลายเท่าที่ควรนะครับ ก็โอเคครับ เรื่องของการออกแบบจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความรู้สึกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ครั้งแรกนะครับ ว่าจะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้นั่นก็คือให้คลายเชือกออกมาเยอะๆ ก็เพราะว่า HOKA MachX 6 เป็นรองเท้าวิ่งที่มีหน้ากว้างปกติ หรือหน้ากว้างแบบดี เพื่อนๆคนไหนที่สวมใส่รองเท้าวิ่งหน้ากว้าง 2E อยู่แล้วสำหรับ HOKA MachX 6 ควรจะเพิ่มไซส์อีกครึ่งเบอร์นะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยหลังจากที่ได้ลองสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ก็คือความกระชับ HOKA MachX 6 ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ให้ความกระชับได้เป็นอย่างดี ล็อกข้อเท้าได้ดีมากๆ ในส่วนของ midsole ค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกไปในทางแน่น firm นะครับ ซึ่งผมก็ยังกังวลอยู่ว่าโฟม Super Critical EVA ของ HOKA จะไปในทิศทางใด แม้แต่การทดสอบด้วยการกระโดดและการ drill ผมก็ยังรู้สึกว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้ยังคงให้ความรู้สึกแน่น firm อยู่พอสมควร แต่พอได้นำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปลองสวมใส่ออกเดินจริงๆดูแล้วกลับรู้สึกว่าโฟมไม่ได้แน่นไม่ได้ firm เหมือนกับที่เราทดลองสวมใส่กันอยู่ในห้อง แต่กลับให้ความรู้สึกนุ่มฟูสู้เท้าคืนตัวได้เป็นอย่างดี และยังคงให้ความรู้สึกกลิ้งไหลเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้อย่างสบาย พอได้ลองออกวิ่งจริงๆ เราจะสัมผัสถึงความนุ่ม ความเด้ง ความไหลไปพร้อมๆกัน โฟม midsole สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดี ให้การตอบสนองได้ดีเช่นกัน และพื้น outsole ก็ยึดเกาะพื้นถนนได้ดีอีกด้วย ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่วิ่งได้สนุกมากๆ ตั้งแต่เราได้ลองสวมใส่ออกวิ่งครั้งแรก หลังจากที่ผมได้นำ HOKA MachX 6 มาใช้งานเกินกว่า 50 กิโลเมตรมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ในบางจุดนะอย่างเช่นในส่วนของ Upper ที่เป็น Crew Jacquard Mesh เนี่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ยตอนที่แกะกล่องออกมาแล้วก็ลองสวมใส่ไป First Run ครั้งแรกเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าในส่วนของ Upper เนี่ยมันยังไม่ได้มีความยืดหยุ่นมากมายอะไรนัก เวลาเราลองสวมใส่วิ่งนะในช่วงแรกเนี่ยมันจะอมความร้อน ก็เลยทำให้รู้สึกว่าวิ่งแล้วไม่ค่อยสบายเท้าเท่าที่ควรนะครับ จนกระทั่งตอนนี้พอผ่านมา 50 กิโลเมตรแล้วเนี่ยในส่วนของ upper มันเริ่มมีความยืดหยุ่นมากขึ้น มันก็เลยช่วยให้การระบายอากาศทำได้ค่อนข้างดีกว่าในช่วงแรกก็ไม่ค่อยอมความร้อนเหมือนในช่วงที่ได้นำไป first run นะครับ แล้วก็ในส่วนของโฟม midsole นะครับที่เป็น SuperCritical EVA เนี่ยมันก็จะเริ่มมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ จากตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า ความนุ่มของตัวโฟมเนี่ยมันจะมีความนุ่มฟูแล้วก็มันเหมือนมันสู้เท้าเราอ่ะมันเด้งคืนตัวได้เร็วแต่พอถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าโฟมมันค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็มันก็จะรับกับน้ำหนักของเราอ่ะได้พอดิบพอดีแล้วเรารู้สึกว่าเราวิ่งแล้วมีความสบายเท้ามากขึ้นก็วิ่งแบบเรื่อยๆยาวๆอะไรแบบนี้ไม่ได้เร่งความเร็วอะไรมากมายเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่สามารถนำไปใช้ในการสวมใส่ซ้อมวิ่งยาวได้แบบสบายๆเลยโดยเฉพาะเวลาเราวิ่งบนพื้นถนนนะที่เป็นพื้นลาดยางมะตอยแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกแบบ กำลังดีเลยผมค่อนข้างที่จะชอบเนี่ยเพราะว่าถ้านำไปเปรียบเทียบกับ HOKA MachX ที่ผมเคยใส่เนี่ย HOKA MachX โฟมมันเหมือนมันจะมีความ firm มากกว่านี้แล้วก็ด้วยความที่มันมีแผ่น P-back plate อยู่เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเน้นในเรื่องของการตอบสนองโอเคครับว่า HOKA MachX เนี่ยมันเหมาะสำหรับการทำความเร็วเอาไว้ใส่ซ้อมก็ได้ใส่แข่งก็ได้แต่ในเรื่องของความสบายเท้าอ่ะผมมองว่า HOKA MachX 6 เวลาใส่ไปนานๆเนี่ย HOKA MachX 6 ค่อนข้างที่จะใส่สบายกว่านะครับก็เลยค่อนข้างที่จะชื่นชอบ HOKA MachX 6 มากๆโดยเฉพาะตอนนี้พอผ่านมา50กิโลเมตรแล้วเนี่ยแบบรู้เลยว่าโหโฟมแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะ ชื่นชอบสำหรับผมเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยใส่รองเท้าวิ่งแบรนด์อื่นที่เขาก็ใช้ โฟมตัวเดียวกันก็คือเป็นโฟม EVA ที่ผ่านกระบวนการ SuperCritical เหมือนกันเนี่ย ก็ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่า HOKA MachX 6 เนี่ย เขาค่อนข้างจูนโฟมได้พอดิบพอดีใส่แล้วค่อนข้างโอเคอะนะเพราะว่า ในเรื่องของการตอบสนองเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยเรากลัวว่าพอวิ่งไปสักพักหนึ่งโฟมมันจะนุ่มแล้วมันจะไม่ตอบสนองแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังวิ่งแล้วมันก็ตอบสนองได้มันก็ทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะแต่สิ่งที่ชื่นชอบมากก็คือยิ่งใส่มันยิ่งสบาย <laughs> ซึ่งตรงนี้เองนะครับผมมองว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยใส่ HOKA MachX มาอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่า ตัวโฟมมัน ไม่ค่อยสบายเท้าเนี่ยผมว่า HOKA MachX 6 คู่นี้น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆเป็นอย่างดีเลยนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบ HOKA MachX 6 บนพื้นลู่ยางกันบ้างดีกว่านะครับว่า HOKA MachX 6 จะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ตอนนี้ผมเดินเข้าสู่ สนามลู่ยางแล้วนะครับ โฟม EVA ที่ผ่านกระบวนการ SuperCritical ของ HOKA MachX 6 เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาเราลองสวมใส่รองเท้าคู่นี้มาเดินบนพื้นลู่ยางแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันก็จะมีความนุ่มเพิ่มไปอีกนะครับรู้สึกว่าเวลาสวมใส่เดินเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่สบายเท้านะครับ สิ่งที่ผมอยากจะรู้สำหรับ HOKA MachX 6 คู่นี้ก็คือในส่วนของ Midsole นะครับที่เป็นโฟม EVA ที่ผ่านกระบวนการ SuperCritical ที่จะให้ความรู้สึกนุ่มแน่นนะครับเวลานำมาวิ่งทำความเร็วบนพื้นลู่ยางที่ให้ความรู้สึกนุ่มแน่นเช่นกันเนี่ยจะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยการวิ่งบนพื้นลู่ยางเนี่ยสักหนึ่งรอบนะครับ พร้อม ไป ไปที่ร่มกันครับ คือโฟม Midsole ของ HOKA MachX 6 เนี่ยจะให้ทั้งความนุ่มความแน่นแล้วก็เด้งส่งได้ด้วยพอเรามาวิ่งบนพื้นลู่ยางนะครับที่มีทั้งความนุ่มความแน่นอยู่แล้วเนี่ยตอนแรกผมกังวลว่ามันอาจจะรู้สึกยวบอาจจะรู้สึกหน่วงสักนิดนึงนะแต่เอาจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับให้ความรู้สึกกำลังดีมากๆเวลาวิ่งไปแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกสะท้านหรือว่ากระด้างอะไรเลยนะก็สามารถที่จะทำความเร็วได้ดีด้วยนะครับยิ่งเรากดความเร็วได้มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะวิ่งสนุกมากเท่านั้นเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบก็คือในเรื่องของการตอบสนองครับ HOKA MachX 6 คู่นี้ให้การตอบสนองได้ดีมากๆนะให้การเด้งส่งได้ดีนะเวลาเราทำความเร็วนะครับโดยเฉพาะคนที่ลงด้วยหน้าเท้าเนี่ยผมว่าวิ่งสนุกแน่นอนและก็ด้วยรูปทรงของรองเท้านะครับที่เป็นหน้ากว้างปกตินะครับหรือถ้าเปรียบเทียบกับ ชาวเอเชียอย่างเราเนี่ยอาจจะแคบไปสักนิดนึงซึ่งมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือพอหน้าเท้าเนี่ยมันมีความเรียวแคบเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกคล่องตัวมากขึ้นโดยเฉพาะเวลาเราวิ่งเข้าโค้งเนี่ยจะเข้าโค้งได้ค่อนข้างที่จะดีก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่วิ่งสนุกมากๆนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้รองเท้านำมาใช้ในการซ้อมทำความเร็วนะครับเอามาลงคอร์ดอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะมากเลยนะครับสำหรับการที่เราจะนำมาซ้อมทำความเร็วเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเราเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพของ HOKA MachX 6 หลังจากผ่านการใช้งานเกิน 50 กิโลเมตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ ตัวโฟมจะเริ่มมีรอยยับเกิดขึ้นนะครับเริ่มเห็นละ นะฝั่งนี้มีไหมเอ่ยด้านใน ด้านในยังไม่ค่อยมีนะจะเริ่มแบบนิดหน่อยนิดหน่อยนะแต่ตรงด้านนอกตรงนี้ก็จะมีแล้ว เดี๋ยวเอาอีกข้างมาให้ดูนะข้างนี้ก็จะเห็นรอยยับ นะในส่วนของด้านนอกนะ ด้านใน ไม่มีนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูในส่วนของ พื้นเอาโซนะครับเอาโซเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เอาโซนะถ้าพูดถึงตัวพื้นยาง รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่พื้นโฟมตรงนี้ โอ้อันนี้ไปแล้วนะพื้นโฟมด้านใน นะฮะไปแล้วนะครับ ตรงส้นเท้าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากผมปรับท่าวิ่งมาแล้วก็ไม่ค่อยลงส้นเท้าเท่าไหร่นะก็จะลงแบบเต็มเท้านะแต่ก็ เริ่มตรงนี้นิดหน่อยนะครับก็ยังไม่เยอะมากนะถ้าเราสังเกตตรงนี้นะตรงนี้ยังมีเป็นลาย texture ของ ตรงที่ยังไม่โดนนะเป็นจุดๆตรงนี้นะแต่ตรงนี้ก็จะเริ่มแบบเป็นเหมือนเป็นเส้นเป็นแบบเรียบๆแล้วนะฮะ ฝั่งด้านหน้า ไม่มีนะไม่มีปัญหา นะครับแต่ตรงนี้เป็นนะฮะตรงนี้พื้นไปแล้วนะเอามาดูอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็เป็นเหมือนกันเนาะ เนี่ยโฟมไปแล้วนะแต่ตรงพื้นยางไม่เป็นอะไรเนาะ พื้นยางไม่มีปัญหานะครับ ทั้งสองข้างเลยตรงเนี้ย ไม่มีปัญหาเลยไม่ค่อยสึกเท่าไหร่ นะแต่แค่พื้นโฟมตรงบริเวณหน้าเท้าจะค่อนข้างที่จะไปไวซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ รองเท้าจากค่ายนี้อยู่แล้วนะครับที่โฟมค่อนข้างที่จะไปไวนะแต่มันจะไปเพียงแค่ผิวตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นพื้นเรียบๆเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับคราวนี้เรามาสรุปกันนะครับว่า HOKA MachX 6 คู่นี้เหมาะสำหรับการใช้งานในรูปแบบใดเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับก็ HOKA MachX 6 นะครับเป็นรองเท้าวิ่งแนว Daily Trainer ที่เหมาะสำหรับการสวมใส่วิ่งออกกำลังกายนะครับได้ทุกๆรูปแบบเลยเพื่อนๆสามารถสวมใส่ซ้อมทำความเร็วได้นะครับเอามาลงคอร์ตเอามาวิ่ง Interval นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเพราะว่าจะให้ความรู้สึกที่นุ่มสบายเท้าแล้วก็ให้การตอบสนองที่ดีหรือเพื่อนๆสามารถนำไปสวมใส่วิ่ง long run ก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่สวมใส่สบายนะครับวิ่งยาวๆนี่ผมว่าให้ความคล่องตัวได้เป็นอย่างดีและก็ให้ความรู้สึกที่สบายเท้าด้วยนะครับและก็เหมาะสำหรับ นักวิ่งทุกๆระดับความเร็วนะครับวิ่งเร็วก็สามารถสวมใส่ได้แล้วก็วิ่งช้าก็สามารถสวมใส่ได้เช่นกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะนำรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับไปลงทำการแข่งขันที่งานสาธิตรันนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้านำไป วิ่งทำความเร็วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ มาดูในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ราคาเพียง 5,990 บาท ซึ่งจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคมนี้เป็นต้นไป ได้ที่ร้าน HOKA ร้าน Left Runner และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และยังสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ที่ www.left.co.th ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของรองเท้าวิ่งคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณทาง HOKA Thailand ที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไป ง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใครนะตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าตอนแดดแบบเปรี้ยงๆเลยจนตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องวิ่งกลับบ้านด้วยรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ HOKA Mach 6 นะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่ เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว